เออ เพิ่นได้หลายเลยเนาะ
ขึ้นง่อยนะ
แป๊บเดียวหนึ่งพี่น้องเนาะ
มามา
เออ
มาเฮ้ย
ติดยาแนว โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องอาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อตอนนี้ก็อยู่เฮือนผู้วงคือเก่าเด้อพี่น้องตัวสวยๆเนาะ โดยมาตอนนี้กะทางสร้างเพิ่นติดกระเบื้องเนาะโดยเดี๋ยวกะสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะเพิ่นเฮ็ดได้หลายซำใดแล้วเพราะว่า ตอนเช้านี่ก็เพิ่นติดทางในห้องบ่เนาะติดทางในห้องหั่นแหละก็ได้หลายแถวเติบแล้วพี่น้องเอ้ยทางน้องลินเพิ่นก็ติดยาแนว ใส่ห้องของแม่เพิ่นนั่นแหละเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นก็นอนแล้วพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันติดยาแนวใส่เนาะ โดยเดี๋ยวก็สิไปเบิ่งว่าเป็นจังใดหั้นนะ โดยบอกให้น้องเพิ่นติดคักๆว่าเนาะจะงามพี่น้องเอ้ยทางสร้างเพิ่นให้ติด แบบให้เฮียนเฮ็ดหั้นนะเพิ่นก็เบิ่งนํอยู่ โดยตอนนี้ก็แบบบรรยากาศก็บดพี่น้องคือฝนสิตกเลยเนาะมื้อนี้ก็โดยเดี๋ยวก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าเป็นจังใด โดยพี่น้องเนาะ เปิดภาพมาก็ทางสร้างเพิ่นผสมปูนอยู่ทางนี้เนาะ เพิ่นผสมอยู่ทางแจนี่ <laughs> อยู่นี่
สร้างคนมักแจ
ผสมอยู่นี่มันจังไก่ทางเขาว่าซ่าน
บ่แม่นดอกสร้างคนมักแจ
อืมมาเฮ็ดอยู่นี่เนาะได้ซองอันแล้วบ่นี้หรือว่ามากับตัวเก่านะบ่
ตัวใหม่
ตัวใหม่แล้ว
ดอกที่สอง
อืม เกือบขึ้นซะดอกว่ะ เออ เพิ่นได้หลายเลยเนาะ
ขึ้นง่อยนะ
แป๊บเดียวหนึ่งพี่น้องเนาะ
สร้างคนช้า
สิเต็มห้องเลย
สร้างช้า
สไว้อยู่ใด
หมอก็สร้างไว้ป่านนี้ได้
บ่ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งน้องน้องลินเพิ่นติดยาแนวอยู่ในพี่น้องเลยเนาะ เอาสบายดี บ่เฮ็ดเปื้อนเด้อล่ะนั่งดีๆ ทางห้องเพิ่นติดแล้ว เหยียบได้เพิ่น น้องละหน่อย
เห็นไหม
เอามาถือให้แล้วเลยแหละเออ
มามา
เออ
มาเฮ้ย
น้องละหน่อย
มาละหน่อยเฮ็ดมา
ในซองอันนั้นแหละเนาะซองแถวแหละ เป็นห้องสุดท้ายแล้วเนาะแล้วแล้ววันนี้ก็ ยังเลย
เป็นห้องสุดท้าย
โดยเนาะมาเบิ่งทางห้องนี่พี่น้องเลย เด็กๆเพิ่นพากัน <laughs> บ่เห็นลายเด้อมันเปื้อนเด้อล่ะเด้อ ยังมาพี่ก่อนล่ะเอ้ยสิเบิ่ง ว่าน้องลินเพิ่นติดเป็นบ่สบายดีน้องลิน <laughs> มือเปื้อนค่ะแค่อันนี้ เด้ ตัวนี้ตัวเพิ่นติดแล้วเลยแล้วแต่บ่ละทางนี้นะ บ่เหยียบมันดีบ่เหยียบ
ทำได้
ติดใจแล้วตัวนี้ เบิ่งห้องนี่เนาะ อืม
เฮ้ เฮ้ใส่ลูก
ติดยาแนว เดี๋ยวมันอันนั้นดอกเดี๋ยวมันแห้งเองมา บ่เห็นเปื้อนเด้อ
คนน้อยกันคือเฮ็ดเฮ็ดเทใส่เอลิน
อืม
อยากเห็นนั่นว่ะ
มันมันมีแต่อันเดียวในบริเวณอันนี้นะ
โอ้เดี๋ยวไปถามลุงแหว
อืม
อันนี้มันเล่น
มีแต่อันเดียว
หาที่ไทยได้สักบุ ก็แล้วไปถามลุงแหว
ไปถามมาเบิ่งบ่ ว่ามีบ่
สบายดี
มีมีบ่ถามเราดู
ลุงแหวมีอีกบ่
นี่นะ
แนวอันน่ะยาอันยาแนวนะ
ทางหมอนไป
อืม
ทางหมอนไป
แค่นั้นเดียวเด็กน้อยพากันยากกันอยู่
ยาบ่
อืม
หมอนไปหมอน
เพิ่นเฮ็ดได้หลายแล้วพี่น้องเนาะ
หมอนมาถูเขาไม่หลังไหม มาเนี่ยมาไหมมาเนี่ยนี่ไง มา
ปลาไว้สามมือค่ะ
ลองมาสนน้ำรอนไปไหมไปไหม
ยับออกละยับออกเร็ว
ไปไหม
หลายหนึ่งน้ำหลาย
โอ้ยเอาหยอดเขาหยอดเขามันนำไรหยอดเขา
น้ำลายโพด
คู่อยู่ในเรื่องนี้เด้อ มันเกิมเลยนี่ รูปไม้อย่างนี้มันเกิมเลย อืม มันเกิมรูปเอารูปเอา
อืม เบิ่ง
ให้มันมาลงเลย
มีแนวนั้นเนาะ
นี่น้ำเห็ดมันดิ
ได้บ่เพิ่นติดได้อยู่ดอกเนาะ อันนี้มันนั่นนะดิ
ได้อยู่หรอก
มันต้องอันนี้ก่อนบ่
ได้อยู่โอเคอยู่บนน้องลิซ่า
ได้ได้ได้โอเคได้
ได้แล้วเนาะ
โอ้เป็น
อืม
ถ้ามันเป็นห้อยอันใหญ่มันมันสิบ่อันนั้นได้ค่ะวะห้อยแบบนี้แล้วพอดีงามเนาะ
อืม อืม
ห้อยใหญ่หลายมันอันนั้นโพด
เฮ้ย
อืม อืม หยัง
เอามาหน่อยหมอน
คือว่าไงหยัง ฮะ
เอามาถูนี่
เอาไหม
เอาไป
ถูอันนี้นะ แบบนี้บ่ <laughs> ถูน้ำมันออก
ข่อยว่าข่อยยัง
ฮะบอกเป็นหยัง
ไปมาเลย บ่แล้วข่อยสิสบายดี เออเข้าไป
เห็ดเลย เบิ่งละโอ้ยอันนั้นลายนะ
งามฮะ นี่ป้าบนนี่นะ
ตัวนี้ก็บ่ใส่ให้มันนั่นนะลิน
อ่ะเบิ่งเบิ่ง ยังบ่ทันได้ใส่
<laughs> เพิ่นเฮ็ดงามเลยพี่น้องตั้งใจเฮ็ดคักเนาะห้อยมันน้อยเด้เพิ่นเฮ็ดนี่ตัวนี้มันต้มอันนี้ใหญ่ๆเนี่ยเอาขวดไปลินเออ น้องลิน
จะเซ็ตออกน้ำนะ ในมือจะมา ไอ้นั่นนะ
<laughs>
ยางยางตัวจะปูนะ
นี่มา
ถ้ามันแห้งเลยจะเซ็ต
เป็นยังล่ะบ่เฮ็ดเปื้อนเด้อหำเด้อ
มันก้าว ถ้ามันก้าวเวลาจะหลุดไปนะมันจะเป็นอย่างนั้นแหละมันจะเป็นผงๆแล้วก็ขูดออกน้ำจะเซ็ตออก
อืม อืม
อ่ามันมันสิหลุดลงไปนี่มันจะเป็นแบบนั้นแหละ มันแล้วมันก็ติด
เอาเอาตัวมันอันนั้นเนาะ บ่ยางไปยางมา
ใส่น้ำน้อยนึงไม่สวยน้อย คนใหม่
เด้นี่แหละเอาตัวนี้ใส่นี่ เพิ่มน้ำใส่อีกเออ
มันเหนียวโพดนะ
มันเหนียวโพดเลย
ดูไหม
น้องดอนได้ใส่น้ำกินนี่นะ
เมื่อย
ใส่หลายโพดเด้ ทางนี้เพิ่นติดแล้วแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย น้องลินเพิ่นติดกับเด็กน้อยเพิ่น ยังแต่ตัวนี้ ตัวนี้ก็ติดเรียบร้อยเนาะกระเบื้องกะ ไปไหนเด้อ กระเบื้อง เอาตัวนี้จะเครื่องงานไว้
หายไปเราคนเดียว
อืม <laughs> ฝนก็สิมาแล้วพี่น้องเนาะ
หืม
ฝนก็สิตกอีกแล้วว่าเมื่อคืนนี่ก็ตกแห้งๆเนาะ ใช่แต่ว่ามันอยู่ทางในอันนี้ก็
ออกไปล่างไปนี่
ฝนตกก็ร้องขึ้นเรือนเลยตัวนี้
อืม
ต้องแห้ง
เมื่อคืนนี้จะเมื่อจังโมงคืนนี้
สิบเอ็ดโมง
อืมพอดีห้องนั่นแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้เนาะ พอดีแล้วแล้วก็ นอนได้นอน พอดีมันนอนได้หั้นนะมันมันแห้งอะเนาะ คืออันนี้มันยังเหยียบบ่ได้ตอนนี้ ได้สองแถวสามแถวแล้วเนาะได้สามแถวแล้ว อันนี้นะประตูเบื้องนี้ทางนอกมันล็อกได้เลยเนาะ มีแต่ตัวนี้นะบ่มี ห้องผู้วงเพิ่นพี่น้องยังบ่ทันมีเนาะ เพราะว่ายังยังบ่ทันอันนั้นนะ ต้องให้ช่างเพิ่นล็อกให้ แต่ว่าเวลาเราไปไสมันก็ต้องมีแนวล็อกเบื้องนี้เนาะทางในทางนอก คันมักเบงก็มื้อที่สามพู้นแหละจั่งได้เอามือมื้อที่สี่เนาะสามมื้อ <laughs> บ่พากันขายข้าวขายออกเด้อ
ไปกับเขา ล่างให้ดอกเอา
จาก
เนี่ย
มายังอีกแล้ว โอ้เราจะดี
นี่
ดีดีช่วยช่วยแล้ว
ช่วยได้ไหน อยู่นอกนี่ แม่แม่แล้ว อยู่ในโรงงาน ฟัง
บ่เอิ้นละน้อยสิเอิ้นเฮ็ดหยัง
อ้า ว ปากปากมันก็งามมันเนี้ยไม่ได้บอกให้เลย ไอ้มันกินไปสอนเนี่ยหาในโต๊ะเนี่ยนะอย่าไปเฮ็ดได้
ไม่ได้มันกินรีบกินแล้วได้มากนะ
มึงแต่
ได้ ไปที่วันโต๊ะเนี่ย
โอ้ยมึงกินบอกเห็นไปดูไปต่อยังไง บอกมึงผู้ใดคือกันมึงนี้มึงเมื่อ
ข้อยเห็นแต่ตอนมันดีแต่ว่า
เมื่อเห็นกูไอ้มึง
เขาอยาก
เมื่ออยู่เพื่อนกู
อยากก็กินเลย ตัวนี้มันอันนั้นโพดบ่
ต้องไปสอน
มันอันนั้นโพดมันแล้วโพดเนาะ
เออแล้วสิขนม
มึงอยากปัญหาพ่อ
ค่ะพอดีไปปนกับตัวนั้นน่ะได้จะหน่อยนะ ห้องนั่นก็ยังบ่ทันแล้ว
บอกมันหามันก็ได้
น้องดอนเพิ่นก้อยน้ำใส่พอแหละบ่ลิ้นเปื้อน
มันเป็นเนี้ยมันเป็นหัว
กำลังคน
มันข้าว
เสร็จไหมคะ นี่ไปเสร็จตัวมองเพิ่นอันนั้นนะ ถูถู เออแบบนั้นแหละ
ห้ามทูบอลนี้มัน
เด้มันเป็นลายๆเนี่ยถูเลย
แล้ว เริ่มเริ่มล้างมือก่อนเลย คือเพิ่งงอแล้ว
ถ้าเปียกแล้วมันถูง่ายเนาะเบิ่งดินเห็ดน่ะ ถ้ามันแห้งแล้วมันอยากอันนั้น มันปัดปัดยาก
เนี่ยมันมันเป็นผง
อืม
มันเป็นก้อนเป็นก้อน
พอแบบเขาเจ้าเห็ดงามเนาะแบบว่าอันดีอันนั้นนะคะนะ
มันเปิด
หาเปื้อเปื้อไปกันแล้ว
มันเป็นก้อนมันเป็นมันเปิด เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
อืม
มันเป็นร่องมันบ่เนียน
ให้มันเนียน
มันจะเป็นตุ่ม
<laughs> เนียนคือทาแป้
ไปทั้งคน
ง
ถึงไปเรียนยาคงอยู่หัน
เอาเฮ็ดไปได้แบบนี้ ให้เอาสักอย่างหนึ่งดู
เป็นมาเบิ่งเล็กน้อยเห็ดบ่
หมดแล้วเนื้อเสร็จ
โอ้
เบิ่งเล็กน้อยติดกระเบื้อง
มียังบ่เจ็บอยู่
เสร็จแล้วแล้วนะ
ตั้งนี่ได้ละ
ทางนั้นก็ไปกินนี้
ป้าแม่เรียนโทรศัพท์ไปเจอกันคุณมาก
อืม
พอกินไป เขามา เขามากิน พออยู่
ยาแนว อ่าติดตัวนี้แล้วก็แล้วพี่น้องยังห้องนั่นบัดนี้ก็เนาะเฮ็ดซอยสร้างน้องลินเพิ่นก็พอเฮ็ดได้อยู่ ก็งามอยู่เนาะสร้างเพิ่นมาเบิ่งน้ำหั้นนะ
ว้าย
แมลงก็ได้นอนพี่น้องเนาะแล้วแล้วบัดนี้
เนี่ยคือสั่ง
บ่ลิ้นเด้อล่ะเด้อเปื้อนเด้อให้เอื้อยเฮ็ดผู้เดียวก็พอจะเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดเป็นบ่ซะ
หาเป็นคนกันลง
เออเป็นคนคารน
ข้างนี่ข้างนี่
บ้าเขาเลยบ้าโอ้ย ฮะ นี่ไม่ได้นะโอ้ มาบ้าบ้า อุ้ยไม่เห็น รู้เถาไปอีก ยัง
อืม
ตรงยังบ่ทันติดมันก็สิเป็นแบบเป็นปองนี่แหละ ยังธงหนึ่งพุ่น
เรื่องข่าวเด้อสบายดีเด้อ
ธงน่ะคือบ่ออกมาลิน
สบายดีเงียบเธออีก
อืม
สบายดีกัน
ทางในน่ะก็ติดยาแนวพี่น้องทางนี้ก็ติดกระเบื้องเนาะ แยกกันเฮ็ดคนละห้อง
คนมาหา
อันนี้ก็ใกล้แล้วแล้วเดี๋ยวก็ได้ติดแล้วเนาะถ้าให้แบบมันแข็งอะนะ ถ้าให้เหยียบได้อะนะพี่น้องประมาณนี้เนาะมันเหยียบบ่ได้ก็แบบเฮานั่นมันสิบ่แน่น
น้องดีกันด้วยว่าลูก
อืม หลานน้อยก็อยากเบิ่ง
น้อยก็คือกัน
ของไกลกันเนาะ
บัวจะได้น้อยผู้ใหญ่ก็คือกัน
ตัวนี้แล้วแล้วเป็นเป็นมาเสร็จออกเลยที่มันเปื้อนๆนะ ทางแคมมันนี่ก็จักว่าสิใส่บ่จักเนาะทางสร้างเพิ่น ออกนอกก่อนมัน บ่ลิ้นเด้อล่ะเด้อ
น้อย
ถ้าให้เอื้อยเฮ็ดนะ
ไปได้ล่ะ นอนฝันอยู่บ่
กำลังแห้งเนาะ
ไปได้จะกินใหม่
น้องลินเด้ซะบ่ได้พันบ่
นั่นเอาเฮาฟันว่าแม่เฮาน่ะซื้อมาแอปเปิ้ลมาแล้วแม่กำลังไปล้างผักแล้วเฮาเลยไปกิน
บ่ เออ <laughs> ฝันว่าซื้อมาแอปเปิ้ลทางนี้ให้คักเนาะ
กู กูเห็นมา
อันนี้พันยังสะอันนี้นะ
อืมข้างหมาข้างไหน
<laughs> แต่ละคนพี่น้อง
เอาพันมา
ฟันยัง
แม่แม่เขาไปไปตลาดไปซื้อแอปเปิ้ลเลยมาผ่ากิน
อืมฟันว่าซื้อแม่ซื้อมาแอปเปิ้ลแห้งคัก
หายเนี่ย
<laughs> ผม อืม ย่าน้องลินไก่ที่แล้วเลยน้อยๆหนึงพี่น้องเลย ยังบ่หลายเนาะ ทางนี้ก็แล้วบ่เลย ยังแต่ทางนี้แหละแถวหลังเพิ่นนี่แหละเนาะ กินยาผู้เดียว น้องก็นั่งเล่งนั่งเบิ่ง
ดี
อืม
มา
อืมห้องนี้ก็ ใกล้สิแล้วแล้ว
มาไว้มาไว้ มีพลังก็ยังเอามีพลัง เข้าใจไหม เข้าใจไหมอ่าฮีโร่นะ นี่ฮีโร่ ให้มองให้ ไม่มือไทยเดียวเนี่ยไม่มอง ให้มอง
อืม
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 อย่าเรื่องเนี่ยของเราเลย
ได้สามแถวแล้ว
เอาไป
เนาะกำลังติด น้องลินเพิ่นกะ ยาแนวทางในพี่แหละผู้เดียวเพิ่น มันมีแนวยาอันเดียวเนาะพี่น้องแต่แรกเห็นเพิ่นปาดส่วนเกิบเห็ด แต่ว่าอันนั้นมันบ่มี เลยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวน้องอาตีก็สิขอจบคลิปก่อนบัดนี้เนาะให้น้องๆเพิ่นเฮ็ด ซอยกันเฮ็ดเนาะบรรยากาศทางนอกก็แบบมืดครึ้มเนาะคืนนี้ก็ฝนตกแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย ตกแท้ตกว่าฝนก็ได้อ่ะมื้อนี้ก็อาจจะมาอีกแหละนี่ เนาะใครแต่ว่าอยู่ทางในเฮ็ดทางนอกนี่แห้งบ่ได้เฮ็ดเนาะฝนตกเด้ โดยเอาคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเนาะจากคลิปนี้น้องราตรีต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุขคนที่รับชมคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี